ถนนรกร้างอันน่าสยดสยองปกคลุมไปด้วยหิมะ เครื่องจักรสังหารไม่หยุดที่จะฆ่าคุณ คุณจะหาทางออกได้หรือไม่ Decimate Drive เป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์สยองขวัญแนวรถในยุค แปดสิบ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นและการเล่นพวกเขาชื่นชมมาก สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Decimate Drive เป็นเกมสยองขวัญแนวรถยนต์นะในยุค แปดสิบ ไม่รู้ว่ารถยนต์เนี่ยมันจะ horror ยังไง ไม่ได้เล่นเกม horror มาหลายวันแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะมาจัดหน่อย โอเค เดี๋ยวดูเอ่อ option หน่อยนะ ก็จะปรับให้สุดเลยแล้วกันนะ จะได้เห็นผีแบบชัดๆ มันจะมีผีไหม โอเค อันนี้ก็ปรับสูงสุด สูงสุดหมดเลยนะ โอเคไป อุ้ย ภาพ ภาพเอาเรื่องนะ ภาพสวยนะ อะไรเนี่ย ก็คือ เอ่อ เอา อุ้ย เดินได้ละ โห บรรยากาศ โอเค มีไฟฉายไหม ไฟฉายไม่มีด้วย อ๋อ นู่นหรือเปล่า เป็นเกมแนวรถเหรอ เป็นรถสยองขวัญอะไรอย่างงี้เหรอ จะมีแบบ เป็น รถผีสิง อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม เออ ประตูสีแดง คืออะไร เดี๋ยวนะ อ๋อ เมื่อกี้นึกว่าเป็นรถ รถปะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่รถครับผม เป็น เอ่อ ไฟ จาก อุ๊ย อุ๊ย เสียงรถ ข้างหลังเรา ข้างนอก อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เราต้องรีบวิ่งหนีเข้าประตูสีแดงให้ทันใช่ไหม ขับมาแล้ว ได้ยินเสียงรถ ตรงนี้ไปไหนอะ เฮ้อ วิทยุ โอ้ เราเอียงได้ด้วยนะ โดดได้ เออ โดดได้ด้วย โอเค วิ่งไม่ได้นะ นี่คือการย่อง เอ้ย เดี๋ยว โอเค เมื่อกี้กดย่องกดอะไรอะ กด อ๋อ กด control เดี๋ยว กด โอเค ต้องกระโดดก่อนนะ ถึงจะวิ่งต่อได้ เสียงรถอยู่ข้างหลังอะ แต่ไม่รู้ว่า อยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างบนวะเนี่ย น่าจะอยู่ข้างบนนะ โอเค ไม่มีอะไร ไปต่อได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ย อ๋อเข้าใจ เข้าใจแหละโอ้เข้าใจคิดนะเข้าใจเจ้าโอ้โห มันมางี้แล้วเหรอ มันมาแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ก็คือรถจะวิ่งชนเราเอ้ยจะขับชนเรางี้เหรอมันเป็นรถผีสิงครับทุกคน เออวิรถบรรทุก อ๋อเข้าใจแล้วมา มา เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยฮึบเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพวก ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยว ต้องกระโดดกระโดดข้ามตรงนี้มามามา ยังไงยังไงมาฝั่งนี้บ้างมา ต้นไม้ต้นไม้ช่วยได้ไหม ต้นไม้ช่วยได้ไหม ไอ้ตรงนั้นมันติดอยู่ เฮ้ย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  อุ้ยโอ้โหทันอยู่ มันยังไม่มันยังไม่หยุด มาอีกรอบมา อีกรอบเออไปแล้วอยู่ไหนประตูสีแดงอยู่นู่น เร็วๆพวก ฮึบอีกรอบก่อนอีกรอบเอ้ยไม่ทันไม่ทันแบบนี้ เฮ้ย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  อ๋อโอ้โหรถผีสิงรถผีสิงของจริงไอ้คันนู้นติดอยู่นะโอเคเหลือแค่คันนี้ตัวเดียว มาอีกรอบมา เออไปนู่นเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบเออเอ้ยอีกนิดเดียวเออ เอ้าอยู่ในลิฟต์ เอาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมเสียงเพลง เสียงเพลงคุ้นๆอ่ะ เอ้ยถ้าเราจะออกไปเดี๋ยวแป๊บนึงเตรียมใจแป๊บฮึบอ่ะ โอ้โหเสียงรถอีกแยะข้างหลังเราเฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ ตรงนี้แหมมันมาแล้ว มันมาแล้วเรารีบวิ่งเรารีบวิ่งไป ตรงนี้ตรงนี้หลบได้ หลบไม่ได้ตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหโอเคมา มาจุกระดับสุดยอด วิธีการจุก มาไหม จะมาไหม เฮ้ยดี ฮึบโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มายังมายังแล้วประตูอยู่ไหน ประตู เฮ้ย เฮ้ย หลบตรงนี้ก่อน เออประตู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกระโดดกระโดดตรงนี้โอ้โหหลบได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย มันมันมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้โหโดดซอกแซกซอกแซกยังไง ยังไงไอตัวนี้มาตัวนี้มาตัวนี้มายังโอ้โหมืดมากเกมมาเลยโอ้โหมันมีสองตัวไอไอตัวนี้เอ้ย โอ้โห ทำงานเป็นทีมปะโท เมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นมันชนมันถอยหลังมาชนเพื่อน มา รอบนี้อ๋อประตูอยู่นู่นสีแดงอยู่นู่น เฮ้ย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 เดี๋ยวใจเย็นพวก เออ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ โอ้โห ตรงนี้ไปไม่ได้เราต้องรีบวิ่งไปนู่น มา มา วิ่งมา ขับมา โอ้เข้าตรงนี้ครับเออเออนี่ไงเป็นยังไงล่ะ มาโอ้โหตรงนี้วิ่งได้ยาวเลยครับผมรีบวิ่งไป วิ่ง โอเค น่าจะไกลอยู่นะโอ้โหไม่ไกลแล้วมันเริ่มมันรีบมาแล้วโอเคเร็ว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  โอ้ โอ้ยตายโอ้ยโอ้ยอยู่บนตึกอย่าบอกนะว่า โอ้โห มันมีแบบหลอกไหมอะ มันมีประตูหลอกไหมใช่ไหมหรือว่ายังไง นั่นไง โอเคนึกว่าจะหลอกกัน เออยังไงเนี่ย เอาซาวขึ้น เอาจบแล้วเหรอ โอ้โหสั้นก็สั้นจริงนะ โอ้ โอ้โหมันไม่ไม่มีไม่มีผีนะครับแต่ว่าเป็นรถผีสิงแบบคอยที่จะขับมาชนเราไม่รู้ว่าจะสื่อถึงอะไรนะแต่ว่าก็โอเคตามที่เขาบอกว่าเป็นเกมสั้นๆนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าครับผมเอ้ย part หน้าบ้าเลยเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้าครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม